ข่าวด่วน ประกาศกรมอุตุนิยมวิทยาฉบับที่ 1 ลงวันพฤหัสบดีที่ 11 มกราคม 2567 พยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัย อุทกภัย พยากรณ์อากาศ ในช่วงเย็น วันพฤหัสบดีที่ 11 มกราคม ซึ่งในคืนนี้ แอดมินจะมาประกาศแจ้งเตือนกรมอุตุนิยมวิทยา และในด้านของการพยากรณ์อากาศในวันนี้และอีก 10 วันล่วงหน้า รวมถึงภาพข่าวที่ส่งเข้ามาจากทางบ้าน เดี๋ยวเราจะมารับชมรับฟังข้อมูลข่าวของช่องกันนะครับ ประกาศ กรมอุตุนิยมวิทยา เรื่องอากาศแปรปรวนบริเวณประเทศไทยทางตอนบนฉบับที่ 1 มีผลกระทบในช่วงวันที่ 13-16 มกราคม 2567 ในช่วงวันที่ 13-16 มกราคม 2567 คลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกจากประเทศเมียนมา จะเคลื่อนผ่านประเทศไทยทางตอนบน ประกอบกับบริเวณความกดอากาศสูงกำลังปานกลางจากประเทศจีนระลอกใหม่ จะแผ่ลงมาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือและทะเลจีนใต้ ลักษณะเช่นนี้ทำให้มีพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง และลูกเห็บตกบางแห่งส่วนมากบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางตอนบน และภาคกลางทางตอนบน รวมถึงมีฟ้าผ่าที่อาจจะเกิดขึ้นได้ในระยะแรก หลังจากนั้นอุณหภูมิจะลดลง กับจะมีลมแรง โดยบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อุณหภูมิจะลดลง 1-3 องศาเซลเซียส ส่วนภาคกลาง ภาคตะวันออก รวมทั้งกรุงเทพมหานครปริมณฑล อุณหภูมิจะลดลงเล็กน้อย ขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยทางตอนบน ระวังอันตรายจากพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง และลูกเห็บตกบางแห่ง รวมถึงฟ้าผ่าที่อาจจะเกิดขึ้นได้ โดยหลีกเลี่ยงการอยู่ในพื้นที่โล่งแจ้ง ใต้ต้นไม้ใหญ่ ป้ายโฆษณา และสิ่งปลูกสร้างที่ไม่แข็งแรง และดูแลสุขภาพ เนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงในระยะนี้ไว้ด้วยสำหรับเกษตรกรควรเตรียมการป้องกันระวังความเสียหายที่จะก่อให้เกิดต่อพืชผลทางการเกษตรไว้ด้วย ประกาศณวันที่ 11 มกราคม 2567 เวลา 17 นาฬิกากรมอุตุจะออกประกาศฉบับต่อไป 12 มกราคม 2567 เวลา 5 นาฬิกานะครับส่วนการพยากรณ์อากาศในคืนนี้ คาดว่าจะมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามาบางพื้นที่ ตั้งแต่บริเวณพื้นที่ภาคเหนือ อีสานทางตอนบน ภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑล ภาคตะวันออกรวมถึงบริเวณพื้นที่ภาคใต้ ก็จะมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามานะครับ ฝนหลงฤดูแทรกเข้ามาก่อน ก่อนที่ฝนจริงจะเข้ามา จะเริ่มจากในช่วงวันที่ 13 มกราคม จนถึง 16 มกราคม 2567 นะครับ ซึ่งคืนนี้เฝ้าระวังบริเวณพื้นที่ภาคเหนือในบางจังหวัด ซึ่งจะมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามาโดยจะเน้นเป็นกลุ่มฝนเล็กน้อยบางแห่งนะครับ และจะมีอากาศเย็นจนถึงหนาว จะมีหมอกในตอนเช้า โดยอุณหภูมิต่ำสุด 15-22 องศา และสูงสุด 32-36 องศา ส่วนยอดดอยจะมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุด 6-13 องศา ลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จะมีอากาศเย็น และจะมีหมอกในตอนเช้า จะมีฝนเล็กน้อยบางแห่งโดยเฉพาะทางตอนบนของภาค อุณหภูมิต่ำสุด 19-23 องศา และสูงสุด 32-35 องศา บริเวณยอดภูจะมีอากาศเย็นถึงหนาว อุณหภูมิต่ำสุด 14-17 องศา ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางอากาศเย็นและจะมีหมอกในตอนเช้า จะมีฝนเล็กน้อยบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด 21-24 องศา และสูงสุด 35-36 องศา ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง กรุงเทพมหานครปริมณฑล จะมีเมฆบางส่วน จะมีหมอกในตอนเช้า และจะมีฝนเล็กน้อยเข้ามาบางพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศา และสูงสุด 33-36 องศา ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งในช่วงบ่ายของวันนี้ บริเวณพื้นที่กรุงเทพมหานครปริมณฑล เริ่มตั้งแต่ 14:55 นาทีเริ่มมีกลุ่มฝนตกฟ้าคะนองเข้ามา โดยมีฝนเล็กน้อยจนถึงปานกลางนะครับเป็นส่วนมาก และมีฝนตกหนักเข้ามาบางพื้นที่ ฝนแทบจะไม่เคลื่อนตัวนะครับ ตกบริเวณพื้นที่กรุงเทพมหานคร บริเวณเขตวังทองหลาง บางกะปิ และรามคำแหงนะครับ ส่วนพื้นที่ภาคตะวันออก จะมีเมฆบางส่วน จะมีหมอกในตอนเช้า จะมีฝนเข้ามาเล็กน้อยบางพื้นที่ บริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด 22-25 องศา และสูงสุด 34-36 องศา ลมตะวันออกความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร บริเวณที่มีฝนและห่างจากฝั่งคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ส่วนบริเวณภาคใต้นะครับ ภาคใต้ฝั่งตะวันออก จะมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามาร้อยละ 10 ฝนเริ่มลดลงแล้วนะครับ บริเวณจังหวัดชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุงและสงขลา อุณหภูมิต่ำสุด 21-25 องศา และสูงสุด 31-36 องศา ตั้งแต่สุราษฎร์ธานีขึ้นมา ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง 1 เมตร บริเวณที่มีฝนสูงมากกว่า 1 เมตร นครศรีธรรมราชลงไปลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนสูงมากกว่า 2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกฝนเข้ามาร้อยละ 10 ส่วนมากบริเวณจังหวัดระนอง พังงา กระบี่ และตรัง อุณหภูมิต่ำสุด 24-25 องศา และสูงสุด 33-34 องศา ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง 1 เมตร ห่างจากฝั่งและบริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร เป็นยังไงกันบ้างครับ เป็นไปตามที่แอดมินได้คาดการณ์เอาไว้ไหม เริ่มมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามาตั้งแต่เมื่อวานนี้ในบางจุดบางพื้นที่บริเวณพื้นที่ภาคเหนือนะครับและในวันนี้ 11 มกราคม 2567 เริ่มมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามาจากเรดาร์ตรวจสภาพฝนนะครับจุดฝนโดยส่วนใหญ่จะตกบริเวณพื้นที่กรุงเทพมหานครปริมณฑลรวมถึงบริเวณพื้นที่สมุทรปราการสมุทรสาครสมุทรสงครามและบริเวณพื้นที่จังหวัดชลบุรีนะครับเริ่มมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามาแล้วบางพื้นที่ตามที่แอดมินได้คาดการเอาไว้ในคลิปเที่ยงเป๊ะเลยนะครับซึ่งน่าจะเป็นช่องแรกและช่องเดียวที่มีการแจ้งเตือนฝนว่าจะเริ่มมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามาภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑลรวมถึงภาคตะวันออกในวันแรก ซึ่งนะครับหลังจากนี้ไปในด้านของฝนบริเวณพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบนจะเริ่มมีเข้ามาแล้วแต่โดยส่วนใหญ่ก็จะเน้นเป็นกลุ่มฝนเล็กน้อยนะครับเนื่องจากในช่วงนี้ไม่ใช่ฤดูฝนแต่เป็นฤดูหนาวแต่ยังคงมีฝนแทรกเข้ามาจากคลื่นลมตะวันตกที่พัดนำความชื้นเข้ามานะครับในระดับบนดังนั้นจึงมีฝนตกฟ้าคะนองบางพื้นที่บางพื้นที่ต้องเฝ้าระวังพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงและอาจจะมีลูกเห็บตกโดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ภาคเหนือนะครับ ส่วนภาคอื่นๆก็จะเน้นในด้านของลมกระโชกแรงขอให้เตรียมการเฝ้าระวังในด้านของพืชผลทางการเกษตรที่อาจจะมีความเสียหายได้จากในด้านของลมกระโชกแรงและในด้านของพายุลูกเห็บบริเวณพื้นที่ภาคเหนือด้วยเช่นกันนะครับขอให้ติดตามพยากรณ์อากาศและประกาศคำเตือนจากกรมอุตุกันอย่างใกล้ชิดนะครับ ต่อไปแอดมินจะพาไปดูในด้านของพื้นที่ภาพข่าวที่ส่งเข้ามาจากทางบ้านปภ.แนะเรียนรู้รับมือภัยในช่วงฤดูหนาวดำเนินชีวิตอย่างปลอดภัย ช่วงฤดูหนาวเป็นช่วงที่มีความเสี่ยงต่อการเกิดเพลิงไหม้ไฟป่าหมอกควันและอุบัติเหตุทางท้องถนนรวมถึงการดูแลร่างกายอย่างไม่ถูกวิธีจึงทำให้เสี่ยงต่อการเสียชีวิตได้ไฟป่าให้งดเว้นกิจกรรมเสี่ยงไฟป่าโดยไม่เผาขยะเศษวัชพืชหรือล่าสัตว์โดยการจุดไฟ ไถกลบแทนการเผาพร้อมทำแนวป้องกันไฟลุกลามนะครับ ในด้านของหมอกควันหลีกเลี่ยงการสูดดมฝุ่นละอองหมอกควันโดยสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งเมื่ออยู่ในที่โล่งแจ้งไม่เพิ่มปริมาณหมอกควันในอากาศเช่นการเผาขยะเผาตอซังจุดธูปเทียนเป็นต้นนะครับ เพลิงไหม้ให้ระวังในด้านของการประกอบกิจกรรมเกี่ยวกับไฟไม่เผาขยะทิ้งขยะก้นบุหรี่ไม่จุดยากันยุงหรือจุดธูปทิ้งเอาไว้นะครับป้องกันเพลิงไหม้บ้านเรือนโดยปิดเตาแก๊สถอดปลั๊กไฟและดับธูปเทียนทุกครั้งหลังใช้งาน ส่วนอุบัติเหตุทางท้องถนนขับรถด้วยความระมัดระวังไม่ขับรถเร็วเว้นระยะห่างมากขึ้นไม่เปลี่ยนเส้นทางหรือแซงกระชั้นชิดเปิดไฟหน้ารถและไฟตัดหมอกช่วยให้มองเห็นเส้นทางได้ชัดเจนและผู้ขับรถคันอื่นมองเห็นรถเรา ในด้านของสุขภาพ รักษาสุขภาพให้แข็งแรง สวมใส่เสื้อผ้าหนาๆ และออกกำลังกายอยู่สม่ำเสมอ ไม่ดื่มสุราแก้หนาว และร่างกายสูญเสียความร้อนทำให้อุณหภูมิร่างกายลดลง จนอาจเสียชีวิตได้นะคะ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย หากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสารไว้ให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ